ร้อยรวมความภักดีจากใจไทยรัฐ สู่หนังสือพิมพ์บันทึกประวัติศาสตร์ฉบับพิเศษ เนื่องในวาระ 100 วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล ในรูปแบบแสงสีเสียงและสื่อประสมทั้งฉบับ กับการผนึกกำลัง3สื่อในเครือไทยรัฐ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวี ไทยรัฐออนไลน์ มารวมอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้
การสูญเสียพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยนะครับในใจของพวกเรานั้นก็คงจะเหมือนพี่น้องชาวไทยทั้งหลายเต็มไปด้วยความทุกโศกอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่เราต้องทำหน้าที่ในช่วงแรกๆของการที่พระองค์ท่านสวรรคตเนี่ยเราต้องทำหน้าที่บอกกล่าวต้องสรุปเหตุการณ์ต่างๆต่อประชาชนเนี่ยเราก็ฝืนนะครับความรู้สึกต่างๆของพวกเราไว้แล้วก็นำเสนอข่าวกันไปจนกระทั่งได้ระยะเวลาหนึ่งเราเริ่มที่จะคลายความทุกข์ความโศกเริ่มจะตั้งสติอะไรกันขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราก็มาคิดกันว่าเราจะทำอะไรถวายพระองค์ท่านกันดีนะครับ
ทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ต่าง ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการบันทึกประวัติศาสตร์อันสำคัญครั้งนี้กำหนดแนวทางของการทำงานชิ้นนี้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ100 วันแห่งความอาลัยในหลวงภูมิพล นอกจากในกองบรรณาธิการแล้วเนี่ยครับยังได้รับความร่วมมือจาก บรรดาสื่อในเครือทั้งไทยรัฐออนไลน์ ทั้งไทยรัฐทีวีก็มีผู้แทนมา ร่วมให้คำแนะนำปรึกษาหารือ
โปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้ พอเรามาประชุมร่วมกันแล้ว เราจะทำทุกอย่างตามที่เราถนัดเป็นผู้แบบบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญของประเทศในแต่ละช่วงเวลา หนังสือพิมพ์ก็ถนัดเล่าเรื่องผ่านภาพและตัวอักษรตามภาษาเขียน ออนไลน์กับทีวีก็ถนัดการเล่าเรื่องด้วยภาพด้วยวิดีโอ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้คอนเทนต์ทั้งหมดเนื้อหาทั้งหมดที่เราต้องการจะถ่ายทอดหรือต้องการจะเล่ามันถูกรวมเอาไว้อยู่ในที่เดียวกัน ก็เลยออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีแอปพลิเคชันใช้ร่วมกัน
มากกว่าภาพถ่ายและภาษาที่เรียงร้อยอย่างสวยงาม ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนี้ คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับแสงสีเสียงเสมือนจริง เมื่อใช้ควบคู่กับแอปพลิเคชันไทยรัฐ AR
AR เนี่ยก็คือเป็นย่อมาจาก Augmented Reality นะครับ ถ้าแปลตรงตัวก็คือว่าเอาโลกเสมือนเนี่ยมาไว้ในโลกของความเป็นจริงนะครับ รูปแบบที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือเขาจะใช้เป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ แล้วก็ทำเป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็มาถ่ายใช้กล้องจากอุปกรณ์พวกนั้นถ่ายไปที่รูปภาพที่อยู่บนสิ่งพิมพ์ เสร็จแล้วเนี่ยบนจอของเราเราก็จะเห็นทั้งโลกความจริงก็คือสิ่งพิมพ์แผ่นนั้น กับโลกเสมือนก็คืออาจจะเป็นรูป3มิติ หรือว่าเป็นวิดีโอหรืออะไรต่างๆ เล่นขึ้นมาได้นะครับ
งานแรกเลยก็ว่าได้ที่ไทยรัฐได้ใช้สื่อทั้ง 3 แขนงผสมผสานรวมกันทำผลงานออกมา ในงานนี้ เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นหนังสือพิมพ์แต่มันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ถวายงานอีกครั้งหนึ่งทำผลงานชิ้นนี้ออกมาเพื่อเทิดทูนเทิดพระเกียรติให้สมศักดิ์ศรีบันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะของคนไทยรัฐ แต่ต้องบอกว่าเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับ 100 วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล และแอปพลิเคชันไทยรัฐ AR เกิดขึ้นจากการหลอมรวมใจแห่งความภักดีของพวกเราชาวไทยรัฐ ด้วยการผสานความชำนาญจากทั้ง3สื่อ ในการร่วมบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนี้ เพื่อให้ประสบกนิกรชาวไทยได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มิรู้ลืม